โอ้โห แบบ อื้อหือ อื้อหือ โอ้โห ดูนี่ดู สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว วันนี้วารุตาอยู่ที่ที่ที่ทุกๆคนอยากจะมานานแล้วนะคะ ที่วารุตาไม่ได้มาที่นี่ เดี๋ยวรุตาหันกลับกล้องไปให้ดู เราทุกคนจะร้องอ๋อกันค่ะ นี่ก็คือริมแม่น้ำรัวนั่นเองค่ะ ริมแม่น้ำรัวสถานที่ที่เราพากันมาเก็บขวดกันบ่อยมาก และวรุตาก็หวังว่าที่นี่จะเป็นสถานที่ที่ใครหลายๆคนก็คิดถึงค่ะ แล้ววรุตามาทำอะไรริมแม่น้ำรัววันนี้ วรุตาอยากกินแกงส้มค่ะ แกงส้มผักบุ้งฝรั่ง ผักบุ้งฝรั่งต้องไปเก็บที่ไหน ต้องมาริมแม่น้ำรัวค่ะ เป็นสถานที่ที่แหล่งรวมของผักป่าเกือบทุกชนิดจะอยู่ที่นี่ เรามาเก็บผักกันที่นี่ แล้วก็เราก็มาสูดอากาศกันที่นี่ แล้วเราก็มาหาเงินกันที่นี่ แต่วันนี้ก็อย่างที่บอกนะคะ วรุตาจะมาเก็บผักบุ้งฝรั่งค่ะ แต่ไม่รู้ว่าวรุตามาสายหรือเปล่านะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวเราไปดูผักบุ้งฝรั่งกันด้วยกันค่ะ เห็นห่านตัวนี้แล้วก็ช่างน่าอิจฉาจังค่ะ กำลังชอนแล้วก็เขาเรียกว่าทำความสะอาดขนของเขาอยู่นั่นเอง สนามหญ้านะคะ จะมีดอกเดซี่ขึ้นขาวเต็มไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวรุตาให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ นี่คือดอกเดซี่ที่เราเห็นอยู่บนพื้นหญ้า สีขาวเต็มไปหมด ซึ่งเราจะเห็นกันบ่อยๆ ในฤดูใบไม้ผลิ บรรยากาศช่วงนี้เป็นช่วงบ่ายนะคะ ช่วงบ่ายซึ่งไม่ค่อยมีผู้คนพลุกพล่าน แล้วก็เป็นช่วงบรรยากาศที่วรุตาก็กำลังดื่มด่ำกับบรรยากาศกับสายลมที่พัดมาบางเบา สุขใจจริงๆเลยค่ะ ดอกเดซี่ค่ะ เห็นดอกเดซี่แล้ววรุตาอดที่จะแวะให้ดูอีกสักหน่อยไม่ได้ค่ะ ดอกเดซี่ที่ขึ้นกับ ดอกฟันสิงโตนี่ค่ะ คือมันงามโดยธรรมชาติงามโดย หาที่ติไม่ได้สวยมากๆเลยค่ะ วรุตากำลังเดินมุ่งไปสู่ริมแม่น้ำรัว ตรงสถานที่ที่เราเคยไปเก็บขวดประจำนะคะ พี่แหม่มเคยตั้งคำถามกับวรุตานะคะว่า สถานที่ที่วรุตาไปเดินในป่าห่างไกลจากบ้านไหม คือทุกๆที่นะคะที่วรุตากับแฟนไปเดิน ทุกๆสถานที่อยู่ ข้างบ้านเราหมดเลยค่ะ เรา คือรอบบ้านเราจะไปทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันตกหรือทิศตะวันออก ทุกทิศของเราเราก็จะมีป่าให้เราได้เดินกันค่ะ แม่น้ำรัว สถานที่ที่ วรุตาคิดถึง ต้นที่อยู่ตรงหน้านี้นะคะนี่คือต้นแอปเปิลกำลังออกดอกค่ะ การที่เราได้มาอยู่ริมน้ำ แล้วท่ามกลางความสงบ พร้อมกับได้ยินเสียงน้ำไหลธรรมชาติบำบัด มันทำให้จิตใจของเราสงบแล้วก็ เยือกเย็นแล้วก็มีความสุขค่ะ เขาจะมีต้นที่โตแล้วแล้วก็ต้นที่ยังเล็กอยู่ อุ้ยดูต้นนี้ คือเขาก็โตแล้วนะคะ เดี๋ยวรู้ตาอุ้ยมุมนี้ นี่อันนี้ก็ยังอ่อน เดี๋ยวรุตาจะเดินเข้าไปอีกนิดนึงนะคะนี่คือดงของ ผักบุ้งฝรั่งใครที่ยังไม่รู้จักผักบุ้งฝรั่งก็อยากแนะนำนะคะ ให้ลองศึกษาดูแล้วก็ ลองไปนำ ไปรับประทานนะคะ อร่อยมากสำหรับแกงเทโพแล้วก็แกงส้มค่ะ คือทั้งดงนี้นะคะ ตามขอบริมแม่น้ำก็จะเป็นผักบุ้งฝรั่งหมดเลยค่ะ เมื่อมาถึงที่แล้วเราจะรอช้ากันทำไมคะมาเก็บกันเลยก่อนเก็บวรุตาอยากให้ทุกคนศึกษากันนิดหนึ่งนะคะนี่คือต้นผักบุ้งฝรั่ง ดูลำของเขานะคะ แล้วก็ดูใบค่ะ นี่ค่ะ มาเก็บกันเลยค่ะ วรุตากำลังจะบอกว่ากอนี้ อย่างงาม ดูนี่แบบงามมาก วรุตาขอครึ่งกอแล้วกัน โอ้โห นี่ค่ะ ผักบุ้งฝรั่ง เอาแบบอ่อนๆ ยอดแบบนี้ เก็บปรัว เก็บปรัว สวยมาก ดูยอดนี้นะคะ ถึงจะไม่ปรัวแต่ก็นิ่มค่ะ แม่ไอด้าเนี่ยนะคะ เธอก็พยายามเอาต้นแบบอย่างนี้ เธอบอก โอ้โห อย่างนี้แล้วเอาไปแกงแล้วแซ่บ แค่หักนี่ก็แซ่บแล้วค่ะ โอ้ หักกันให้โพะให้โพะกันไปเลยค่ะ อุ้ย แค่ได้ยินนี่วรุตาก็มันแล้วค่ะ ดูสามยอดนี้ วรุตาเห็นสองยอดนี้ขอแล้วกัน ขอแล้วกัน โอ้ย ดูยอดนี้ โอ้โหย ดูยอดนี้ค่ะ ดูยอดนี้ โป๊ะ ดูยอดนี้ ขอโพะ โอ้โห ยอดนี้ก็เหมือนกัน โห อยากให้ทุกคนมาเก็บกับวรุตาจังเลยค่ะ มาดูกอนี้ กอนี้ นี่ค่ะ กอนี้นะคะ เขาเริ่มที่จะแก่นิดๆ แต่ก็ยังทานได้นี่ค่ะ โอ้โห เก็บโปะ เก็บโปะค่ะ วรุตาเจอยอดอ่อนสองยอดนี้นะคะ ขอ ขอ นี่ค่ะ อ่อนๆ แบบนี้ สะใจมาก แบบนี้ก็โปะค่ะ โปะ ใครที่เคยเก็บรู้ว่าเวลาเราหักหนังแล้วชีวิตแบบสดชื่นมากๆ ตอนที่ได้ยินเสียงเขาโปะโปะค่ะ ดูยอดนี้นะคะ สุดยอด ดูยอดนี้ โอ้โห คือมันอ่อนมากๆ เลยค่ะ ไปค่ะ เดินต่อ เราไปเก็บผักบุ้งฝรั่งกันต่อเลยนะคะ โอ้ย บรรยากาศ วรุตาไม่ได้รับบรรยากาศแบบนี้มานานแล้วนะคะ รอจนถึงฤดูหนาวได้ผ่านไปแล้ววันนี้ความสดชื่นก็เริ่มกลับคืนมาแล้วค่ะ ว้าว สะเดาฝรั่ง โอ้ย ยอดอ่อนเต็มต้น ดอกฝักอ่อนเต็มต้นเลยค่ะ ว้าว โอ้ย กำลังอ่อนๆ น่าทานมากๆ เลยค่ะ นี่คือดงผักบุ้งฝรั่งอีกที่หนึ่งนะคะ เป็นอะไรที่คือเต็มไปหมดเลย คือสุดยอดมากๆ สุดยอดมากๆเลยค่ะ ใครที่ยังไม่รู้จักผักบุ้งฝรั่งลองได้เลยนะคะ ถ้าเห็นลักษณะรูปร่างแบบนี้ก็สามารถที่จะยืนยันได้ว่าใช่ผักบุ้งฝรั่งค่ะ เห็นอ่อนๆแบบนี้วารุตาขอเก็บค่ะ โปร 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 โอ้โห อื้อหือ อื้อหือ ดูยอดนี้ อื้อหือ เหมือนเฝ้ารอให้วารุตามาเก็บค่ะ โปะเลยค่ะ ดูเนื้อของเขานะคะ ค่อนข้างที่จะหนาทีเดียวเลยค่ะ อื้อหือ เอาไปลอก เปลือกของเขานะคะ เราก็เอาไปแกงส้มกับแกงเทโพอร่อยมากๆเลยค่ะ เยอะเต็มทุ่งไปหมดเลยค่ะ อื้อหือ ดูอันนี้นะคะ ท่อตันเลยค่ะ คือเนื้อของเขาเยอะมาก นี่ค่ะ น่าทานสุดๆเลยค่ะ อื้อหือ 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 ดูกอแบบนี้นะคะ เล็กๆ อื้อหือ อื้อหือ ดูบ้องของเขากับบ้องของเขา นี่ค่ะ ผลงานของวารุตาวันนี้ วารุตาจะเอาไปแกงส้มค่ะ โอ้โห มาดูมุมนี้ค่ะ คือเขายังเล็กๆ แตกกอมาเป็นแบบนี้ค่ะ โอ้โห สวยจังเลยค่ะ อ๋อ กำลังแตกกอตะมุตะมิมาก อุ้ย วารุตาเห็นกอนี้ โอ้โห สวยมาก ขอหน่อยนะคะ ดูบ้องของเขา สุดยอด นู้นค่ะ โอ้โห เต็มไปหมดเลยค่ะ ไปดูแหล่ง เขาเรียกว่า ในพื้นที่เป็นสิบสิบไร่ของผักบุ้งฝรั่ง เยอะมาก แล้ววรุตาไม่รู้ว่าเขาจะโตกันไปขนาดไหนแล้ว จะอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันด้วยกันค่ะ มาเดินรับอากาศบริสุทธิ์ฟังเสียงนกร้องกับวรุตากันด้วยกันนะคะ ใครเคยเชื่อไหมคะ เชื่อว่าถ้าเราเอากุญแจมาคล้องไว้ริมรั้วแบบนี้พร้อมกับเขียนชื่อเอาไว้ แล้วเราจะเป็นคู่รักกันตลอดไป อย่างเช่นแบบนี้นะคะ เมื่อ 2014 ทั้งคู่ได้มาคล้องหัวใจกันที่นี่ นี้ค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของคนที่นี่ที่เขามีความเชื่อแล้วก็มั่นใจว่าความรักของเขาจะคงอยู่ด้วยกันตลอดไป ด้วยการเอากุญแจมาคล้องไว้แบบนี้ค่ะ บรรยากาศยามบ่ายแบบนี้ สดชื่นมากๆเลยค่ะ แดดอ่อนๆ ลมพัดบางเบา แล้วผู้คนไม่พลุกพล่าน แล้วได้รับอากาศจากริมแม่น้ำนะคะ มันทำให้เรารู้สึกเรามีความสุข เราได้รับออกซิเจน เราได้รับอากาศบริสุทธิ์ที่แบบเต็มๆเลยค่ะ คนที่อยู่ในวัยเกษียณนะคะ ในช่วงบรรยากาศแบบนี้ เขาก็จะออกมาเดิน ก็เรียกว่าเดินมาออกกำลังกาย พร้อมกับสะพายเป้อันเล็ก เนื่องด้วยว่าในกระเป๋านั้นก็จะมีกระเป๋าตังค์ มีน้ำ อาจจะมีขนมด้วยนะคะ ก็เดินไปเรื่อยๆ ผ่อนคลายไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบร้อน เป็นการออกกำลังกายแบบเบาๆ แล้วทำให้ร่างกายของเราได้รับออกซิเจน นี่คือชีวิตของคนวัยเกษียณของคนที่นี่ค่ะ บางคนก็ปั่นจักรยานนะคะ ใครที่อยากปั่นจักรยานก็ปั่น ใครอยากเดินก็เดิน วรุตาอยากเป็นคนคนนั้นด้วยค่ะ เป็นวัยเกษียณ แล้วก็อยากจะทำอะไรก็มีเวลาทำ เพราะว่ามันชีวิตของเรามันเหมือนกับไม่ถูกจำกัดอยู่กับเวลาของการทำงาน ไม่ถูกจำกัดอยู่กับเวลาของการที่ต้องเร่งรีบหาเงิน มีเวลาให้กับตัวเองมากขึ้น มีเวลาให้กับกิจกรรมที่ตัวเองอยากจะทำ แล้วที่ยังไม่ได้ทำ อยากจะอยู่กับ สิ่งที่ทำให้เรา เขาเรียกว่า มีความสุข แล้วก็อยากจะใช้เวลาให้มันแบบคุ้มค่ามากที่สุดนะคะ วรุตาจะไปเดินดูผักบุ้งฝรั่งลงทางป่าทางนี้นะคะ อาจจะลาดชันนิดหนึ่งก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะผักบุ้งฝรั่งที่อยู่ริมหน้าของวารุตา ทั้งคุ้งตรงนี้เลย เยอะมาก อยู่ใกล้กับริมแม่น้ำ ดูนี่นะคะ ดูยอดของเขาอ่อนๆ น่ารับประทานมากๆ โอ้ย ดูยอดนี้แบบ ดูนี่ แบบ โอ้โห แบบโปะมาก โอ้โห แบบ โอ้โห ดูนี่ ดูนี่ ดูยอดนี้นะคะ ไม่รู้จะเลือกเก็บยอดไหน มีแต่สวยๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ โอ้โห บรรยากาศสดชื่นมากๆ เลยค่ะ เดี๋ยววรุตาจะพาทุกท่านไปดูอีกที่หนึ่งนะคะ ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปมุมนี้นะคะ เดินลงมาแล้วค่ะ บรรยากาศสงบ แต่ถ้าเกิดนั่นวรุตาก็ไม่แนะนำให้มาเดินคนเดียวนะคะ ค่อนข้างที่จะเปลี่ยวนิดหนึ่งค่ะ นี่คือดงผักบุ้งฝรั่งเยอะมากเลยค่ะ เยอะจริงๆ ผักบุ้งฝรั่งริมน้ำค่ะ เต็มไปหมดเลย มาเดินป่าชมผักบุ้งฝรั่งกับวารุตาด้วยกันนะคะ เยอะมาก เยอะจริงๆ บรรยากาศแบบนี้สดชื่นมากๆ เลยค่ะ กับผักบุ้งฝรั่ง คือแทบจะบอกทุกๆ ท่านว่า คือที่นี่เป็นแหล่งของผักบุ้งฝรั่ง อยากให้ทุกคนที่ยังไม่เคย หรือที่ทานอยู่แล้ว อยากให้เอารถ 10 ล้อมาขนกันไปเลยค่ะ เพราะว่าผักบุ้งฝรั่งเป็นไม้ที่เขาค่อนข้างจะเจริญงอกงามแล้วเติบโตได้ง่ายมากๆ การแพร่พันธุ์ของเขานี่แบบง่ายสุดๆ เลยค่ะ ไปค่ะ ตอนนี้วรุตาก็ต้องขึ้นไปข้างบนแล้วนะคะ เนื่องด้วยว่าเดินเดี่ยวๆ เปลี่ยวๆ คนเดียว มันก็เสียวเหมือนกันค่ะ ถึงแม้ว่าวรุตาจะแก่แล้วนะคะ แต่ก็อันตรายมันก็สามารถจะเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยววรุตาจะนำผักบุ้งฝรั่งที่เก็บได้นี้นะคะ จะเอาไปทำแกงส้มค่ะ เดี๋ยวเจอกับวารุตากันที่บ้านนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อน แต่ก่อนจบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องเล็กๆ ให้กับวารุตาด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย